เราจะไปแล้ว นะคะนักแข่งของเราเนี่ยตัวแทนจังหวัดหนองคาย ความหวังของคนหนองคาย ไปแล้วไปแล้ว รอบเอนดูโรพันแท้นะคะ ตัว ตัวแทนหนองคายสองคันนะคะ น้องน็อตกับพี่ตั้มเนาะ ใช่ไหมพี่ตั้มกับน้องน็อตนะพี่เจ๊ไหม
น้องน็อตท่าบ่อตั้มหนองคาย
น้องน็อตท่าบ่อพี่ตั้มหนองคาย <laughs> นี่ตัวแทนจังหวัดหนองคายแล้วก็ความหวังของคนหนองคายเรา เทรนเนอร์มาแล้วค่ะเนี่ยเทรนเนอร์สองคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ที่ ที่หนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้นี้โอ้ โอ้โอ้ไปแล้วน้องน็อต
เดี๋ยวเขาจะออกโอโปจะเยอะเออโอโปว่ะ
น้องน็อตน้องน็อต
อย่าผ่อนไปแค่นั้นแหละไปอย่าแผ่ว ต้นดีไปแผ่วเลย
เดี๋ยวดูตอนกระโดด
ตั้มน่าจะสี่สี่หรือห้านะ
ไม่เป็นไรขอให้ได้หนึ่งในสิบ ได้ถ้วยหมด
ไหนไหนนู่นนู่นนู่นน้องน็อตอยู่นู่นเข้าป่าไปแล้ว โอเค มาแล้วมาแล้วเบอร์หนึ่งของเรา เบอร์หนึ่งของเรา
โดนโดนนับต้องโดน
ตัวแทนหนองคายตัวแทนหนองคาย
นับนี่ก็เข้าประมาณที่สี่ที่ห้าเหมือนเดิม
สามรอบไม่ใช่เหรอสามรอบเหรอ รถสูตรแน่
<laughs>
เอารถสูตรแล้วนี่
ไหนไหนนี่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 อ้าวอ้าวนี่นี่นี่ นี่ ไปแล้วค่ะน้องน็อตตัวแทนหนองคายตอนนี้ที่หนึ่งอยู่
ว่าอยู่ตั้มมันออกไปดีอยู่แล้วไปหายไงไม่รู้พอมาแล้ว
ไหนนี่ไงใช่ไหมนี่นี่พี่ตั้มใช่ไหมคะนั่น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 
หกเจ็ดนี่นะ
นั่นกระโดดแล้วเนอะเนินโอ้โหเบอร์สองกระโดดสูงจัง ไปไปไป ลูกระนาดลูกระนาด โอ้โหจะแซงแล้วโอ้ยโดนแซงแล้ว โอ้เบอร์สองเก่งเลย
บอกน็อตจะเข้าประมาณที่สี่ที่ห้านี่แหละ
นี่พี่ตั้ม นี่พี่ตั้มพี่ตั้มพี่ตั้ม โดน
เฮ้ยไม่ใช่รถยางหรือเปล่าวะ
จริงเหรอ โอ้นี่น้องน็อตใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
อ๋อน้องน็อตได้ที่สองอยู่ตอนนี้ ออกจากป่ากันมาแล้วกำลังจะมากระโดดเนินแล้ว นี่เบอร์หนึ่งมาแล้ว เบอร์สองอ้าว อ้าวน็อตแซงคืนแล้วนี่
ไม่ไม่น็อกรอบ
เอาเหรอคะโอ้น็อกรอบคนอื่นอ๋อนี่นี่เบอร์หนึ่งนี่น้องน็อตเบอร์สอง เบอร์สามเบอร์สี่
ตั้มไม้เจ็ดแปดนี่แหละ
เมื่อกี้สี่แล้ว อันนี้ห้าเหรอคะเนี่ยห้า ห้าหรือน็อกรอบไม่รู้ตอนนี้สับสนไปหมดแล้วเนี่ย
นี่นี่คันนี้มาที่สี่
โอ้โห สี่แล้วคันนี้ที่ห้า หก นู่นอยู่นู่น คันที่สะอาดสะอาดแสดงว่ายังไม่เคยเข้าป่ามาก่อน <laughs> เราดูเลยนะคันเข้าป่ามานี่จะต้องมอมแมมนิดนึงนี่คันนี้นี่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  นี่ไงใช่ไหมคะน้องตั้มน้าตั้มนี่
เออตั้มหลงนะเนี่ย หลง
นี่ ใกล้ใกล้จะหมดรอบนี้แล้วใช่ไหมคะพี่พี่
ใช่
อ๋อก็คือหมดนี้ก็คือรอบถัด
ตีธง
อ๋อโอเคนี่โอ้ยังอยู่ที่สองอยู่ค่ะน้องน้องน็อตน้องน็อต ที่สามที่สี่อ้าวโอ้ เออรถใครดับอยู่นั่นอะ ดับแล้วรถคันนั้นดับแล้วค่ะ
ไอ้เนี่ยตั้งต้องโผล่แล้ว ยังไม่โผล่นู่นเลย
แล้วหลงวะ
แล้วหลง
นี่นี่ นี่ นี่ที่สองนี่ โอ้ยโอ้ย
สองสามสี่
ถ้ารอบสุดท้ายทำไมเขาไม่เรียกคนใหม่ไป standby รอคะหรือพักก่อนอ๋อพักก่อนอ๋อโอเค ไหนรอกระโดดนี่ นี่นี่กระโดดเนิน โอ้ออกมาแล้วนี่น้องเต้าออกมาแล้วใช่ไหมคะน่ะ
ที่ว่าเราไปแข่งที่สนามที่แรกกับเรานี่แหละเดี๋ยวที่แรกเราท้ายกับเรากระต่าย
นี่ นี่ไงออกมาแล้วออกมาแล้วที่สองของเรา น่าจะได้ที่สองค่ะ ใช่ไหมเนาะ
เดี๋ยวที่แล้วน็อตก็ได้ที่สอง
งวดเดียวเลยเนี่ยสองสองเนาะ ทุ่มเต็มที่
เออออกตัวได้ที่หนึ่งอะเนาะ นี่น้องคายยังเหลืออีกคนนึงนะคะยังรอลุ้นอยู่ นี่
เหนื่อยเนาะ เหนื่อย จักบาท
เมื่อบาทเมื่อบาท
ได้อย่างได้ถ้วย เออใครอยู่ก็แล้วได้ได้เงินอยู่แล้ว
ภาพนักแข่งหลังจากออกจากป่ามา หลังจากออกจากป่ามาเสื้อผ้าก็ คลุกฝุ่นนิดนึง ชีวิตเปื้อนฝุ่น
อยู่ไปอยู่ที่หกที่เจ็ดนี่แหละ น้ำตามันหายไงวะ
โอ้ยน่าสงสารน้องค่ะแต่ไม่มีสาวๆไปเช็ดให้น้องเขาน่ะ
เขามีสาวๆแบบ
ที่สอง
น้ำเนื้อเลยผ้ายงผ้าเย็น
เฮ้ยมาที่หนึ่งที่สองรอบ
มีพ่อ
เออ นี่นี่ตัวแทนหนองคายนะคะ น้องคะน้องมาจากไหนคะ
มาจาก มาจากท่าบ่อครับ
อ๋อน้องน้องได้เที่ยวไหร่คะรอบนี้
ได้ที่สองครับ
แข่งรุ่นอะไรเอ่ย
รุ่นอ่า เอนดูโรพันธุ์แท้โรงงานครับ
อ๋อ เกิดมีสาวๆสนใจมีเบอร์ได้ไหมขอเบอร์ได้ไหม
มีครับ
มีมีมีเบอร์เบอร์อะไรคะเบอร์อะไรคะ
ศูนย์หกหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งสองเก้าสี่สาม
เออมีสาวๆสนใจน้องเขายังโสดนะคะนักแข่งมือใหม่ขนาดเพิ่งแข่งสนามที่สองใช่ไหมพี่ได้ข่าวนี่สนามที่สองยังได้ที่สองนะคะเนี่ยรูปหล่อตัวแทนหนองคายโอเคขอบคุณค่ะ นี่รุ่น lady โอ้เขาเขาต่อให้อ๋อ นี่รุ่น lady โอ้โหเขามีแต่รถใหญ่ๆนี่ โอ้ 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 อันนี้ lady นะคะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห คันนู้นเขาต่อให้นะคะเพราะว่าเป็นรถเล็กๆเนาะ เนี่ยรถเล็กๆนี่เขาต่อให้ นี่ เนี่ยรุ่นใหญ่มาแล้วรุ่นใหญ่กำลังตามมาแล้ว นี่นี่นี่ โอ้ อันนี้ lady รุ่นรถใหญ่นะคะ
ตาตายรุ่นแม่บ้านไม่มีเหรอมีแต่รุ่น
นี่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 
ตาตาย ไปบอกเขารุ่นแม่บ้านหน่อยรุ่นใหญ่ตลาดใช่ไหม
เข้าไปยัยกุ้งนะ ยายกุ้งสิ
เออ นี่รุ่น รุ่นอะไรนะ เดิมๆนะคะไอ้รถเก่ายางเดิม รถตลาดยางเดิมไปแล้วไปแล้ว นี่คันมินิ สาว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  เออน้องน่าจะได้ที่หนึ่งนะคะเสื้อออกฟ้าๆนู่นเขียวๆ นี่นี่สาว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  lady นะคะ น้องเสื้อออกเขียวๆนี่เป็นตัวเต็งนะคะ นี่รุ่น lady lady จะไม่ค่อยโลดโผนเท่าไหร่เนาะจะไม่ค่อยกระโดด แต่ก็เก่งนะคะถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีความ เขาเรียกไงดี ชอบเนาะชอบอะไรที่มันแบบว่านี่นี่ มาแล้วมาแล้วนี่คนนี้นะคะน่าจะตัวเต็งอันดับหนึ่ง ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวก็ค่อยมาลุ้นกันเนาะว่าใครจะได้ที่หนึ่งเนาะ มาแล้วมาแล้ว นี่ โอ้ถ้าไม่บอกว่าเป็นผู้หญิงเราก็ไม่รู้เนาะว่าเป็นผู้หญิงขับ นี่มินิมินิเล็กๆน่ารัก นี่ อ้าว เหมือนโดนแซงแล้วป่ะคะเบอร์หนึ่งโดนแซงแล้วเนี่ย โอเค นี่ค่ะเป็นสาวๆเนาะ เป็นสาวๆแข่ง รุ่นสาวๆโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหมาแล้วมาแล้วโอ้โหโดนแซงแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห มาแล้วมาแล้วที่หนึ่งที่สองอ้าว โอเค เข้าที่สอง ไปแล้วนู่นเขาโบกธงอยู่นู่นนะคะ รางวัลกันละค่ะ ของรอบที่แข่งไปเมื่อเช้านี้เนาะ นี่ อันนี้น้องตัวแทนหนองคายนะคะ
รุ่นต่อไปครับรุ่นต่อไปขึ้นมามอบรับรางวัลเลยครับ
ได้ที่สองเนาะ
ขอเรียนเชิญประธานชมรมออฟรถของจังหวัดเลยนะครับมามอบถ้วยสักรุ่นนะครับ
สิบแปดสามห้า
นี่ ชมหน้าของผู้ได้รับ รางวัลนะคะ รางวัลอะไรเนาะ อันนี้รางวัลอะไรพี่
บท ห้าห้าสามห้าขยับรถด้วยนะครับบทห้าห้าสามห้าเลยนะครับขยับรถด้วย
นี่
เพื่อจะออกนะครับ กิติมศักดิ์นะครับกิติมศักดิ์นะครับ
อ๋อต่อไปรุ่นกิตติมศักดิ์
ถ้วยสิบใบนะครับ พี่เสือเชิญครับพี่เสือเชิญครับ
ไอ้รุ่นกิตติมศักดิ์นะคะเนี่ย
ที่สามนะครับที่สามเก่งนะครับ ที่สอง ข้างง่าย ที่หนึ่งออฟวังตะพงนะครับ อ้าว รอบที่หกที่เจ็ดที่แปดกำลัง อยู่ไหนที่หกที่เจ็ดที่แปดนู่นได้ครบยัง ไอ้แท็กเลดี้นะครับ
มีรุ่น lady นะคะ
เบอร์เจ็ดเจ็ดเบอร์ยี่สามเบอร์หกเบอร์สี่สี่เบอร์ห้าสามนะครับแล้วก็หกเก้าสองเก้านะครับมาครบยัง
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยครับ ได้ทุกคน
ที่สี่ที่สี่ครับที่สี่ ห้าสามที่ห้าครับ
ห้าสามที่ห้า
แล้วก็เบอร์ หกเก้าเบอร์ยี่สิบหกอยู่ไหน มายังแม่น้องออนมาเร็วน้องรัตพรทางนี้ ขึ้นมาพี่ ที่สามน้องมิมี่นะครับ ที่สองน้องทิม ที่หนึ่ง น้องซาร่า มาที่หกที่ห้าที่หกที่เจ็ดด้วยทางนี้ครับ นู่นทางนู้น หกเจ็ดครับนี่